เหม็นสิทธิ์กุลโบสสิทธิ์น้องกำนันจรัญพบกับ มังกรหยกนะครับมังกรหยกในชุดสีแดง อยู่ในยกที่สอง เตะสายไปโดนเลยยังหลบไปได้ นะครับอายุนามยังสูสีกันจังหวะนี้ผมดูแล้วว่ายังคู่ขี้สูสีกันเป็นมวยด้วยกันทั้งคู่ เหม็นนั้นเตะมาโดนเตะให้โดนต่อไป มังกรหยกนะครับในชุดสีแดง แต่เหม็นต่อยซ้ายเย็บซ้ายเข้าไป เย็บซ้ายไปอีกครั้งหนึ่ง พี่เลี้ยงก็ไอเสียเจนครับไอเสียเจน กรรมการครับจากนะครับเตะทีมวยตะวันโต้แตกเข้าไป โอ้เอาแทงไป แทงเข้าไปโอ้จังหวะนี้
เอาเลย เริ่มออกของแรงๆแล้วครับมาแรงเงินทีขวา มังกรหยกแดงตีขวาไปบิดมาตีขวาไปครับมังกรหยก
เดี๋ยวแล้วยังสูสีคู่ขี้อยู่คู่นี้ มาอะไรกันนะครับจากคุณโบส มวยเก่าด้วยกันทั้งคู่ครับ ยังคู่ขี้สูสีอยู่ครับในยกที่สอง เตะขวาเข้าไปแล้วก็โดนจับไปจังหวะนี้มากครับแทงว่าแทง เหม็นนะครับเหม็นนะชื่อเหม็นนะครับเหม็นชื่อจริงๆก็ชื่อเหม็นจากคุณโบส ลูกน้องท่านกำนันจารันแทงแทงไปจังหวะนี้แหม ยังสูสีกันอยู่ เตะเข้าไปโอ้ เตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่ครับยังอยู่ เตะเข้าเอาคืนบ้าง แหมมวยดีอย่างนี้ครับต้องขอบพระคุณท่านกำนัน กำนันบรรพตบอกเสนาครับกำนันฝนที่จัดเวทีแบบนี้ให้ทีมงานมวยนะครับได้ชมและเชียร์เป็นอย่างดี
ดูครับ ช่วงท้ายยกสอง ขยับขยับ เช็คยาวไปทีนึง
อะไรกันแต่สายแล้วก็โดนขวาแทงขวาเข้าไป กรรมการบอกชกอย่างเดียวบอกฟังเสียงชกอย่างเดียว ครับจะต้องแทง เจ้าว่าดี กรรมการบอกว่าเตะต่อไป ครับแต่ต่อไปไม่มีรับไม่มีรับ เอาแล้วจังหวะนี้นะครับแล้วก็หมดยกที่สอง
เป็นมาลัยเงินครับ
เอาขับป่ายกที่สามนะครับนับกันนะ มาอยู่ที่น้ำเงินอยู่ยังอยู่ไปไปต่อตัดขาซ้ายแล้วก็แทงเข้าไปโอ้ต่อยมาเอ้าเอ้าจังหวะนี้โอ้จังหวะลูดไป กรรมการยังไม่นับยังต่อมาได้
ดูครับมังกรหยกเดินเข้าหาอีกเช็คยางเอาหมัดมาแล้วครับ หมัดมาครับมังกรหยก โอ้บวกกันแล้วครับต่างคนต่างโดนครับ บวกแล้วครับ
เอาบวกกันแล้วบวกกันไปบวกกันไประหว่างเตะสี่คุณโบดบวกยับบวกมาเตะซ้ายมาแล้วบวกเข้าไป อยากอยู่ยังไม่แม่ จังหวะบวกขึ้นไป ยังคู่ขี้สูสีอยู่แล้วบอกเตะเข้าไปจังหวะนี้แล้วแล้วก็โดนแทงแล้วก็โดนแต่จังหวะนี้แล้วลงลุกขึ้นไปกรรมการบอกลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ อ่า โอ้กรรมการครับดูผู้ตัดสินก่อน ยกที่สาม สามยังดูไม่เห็นไม่เห็นต่อยไปยับไป เสียงพี่เลี้ยงดังทั้งสองฝั่งเอาเตะซ้ายเตะขวาแล้วก็ต่อยกันไปต่อมา นี่เขาเรียกว่ามวยเข่ามวยเข่าต่อยกันไปครับ อ่าแล้วสอกไป อยู่ที่น้ำเงินกับแดงครับออกไหนไม่รู้ ออกใครไม่รู้ ยังดูเชิงกันอยู่ครับนักมวยคู่นี้เป็นฝีมือเก่าครับฝีมือเก่าแล้วมวยเก่าแล้วแทงกันไปแล้วก็โดนตัดไปแล้วโอ้โดนตัดซ้ายเข้าไป นักมวยเก่าด้วยกันทั้งคู่ นะครับก็สิทธิ์คุณบวชครับ ยังคู่เก่งสูสีกันอยู่นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสิน ดูเชิงกันอยู่ครับตรงนี้ดูเชิงกันอยู่ เพราะว่าอายุอานามก็หลายปีแล้ว ปีแล้วครับวันไป ไป
ดูครับแดงมังกรหยกน้ำเงินมาลัยเงินครับตีกองมาครับ ดูครับ ขวาไปมาลัยเงินขวาคืนมังกรหยก ยกนี้ครับ โค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่ทางตรง มังกรหยกขยับขยับ ดูครับ เอ๊แข้งขวาดอกนี้เต็ม เต็มทุ่งอาจารย์นะครับ
อาศัยจังหวะหลบก่อนได้เปรียบ
อาจารย์ยกบังไม่ทันอ่ะต่อเนื่อง
เดินไปจังหวะนี้แล้วแทงเข้าไป เข้าไปจังหวะนี้แทงเข้าไปครับ
ดูครับสองหมื่นจะอยู่ไหนครับ
โอเคโซเซอยู่ครับมวยคู่นี้นะครับมวยหมู่บ้านมวยหมู่บ้าน เด็กยังอยู่ครับยังขึงอยู่แล้วเตะเข้าไปแล้วโดนเสียบเข้าไปจังหวะนี้ มวยดีๆนะครับต้องขอบพระคุณท่านพยายามฝ่ายการแข่งขันนะครับท่าน ดรพระครูประยัติธรรมชัยนะครับท่านเจ้าวาดวัดกุดจอกใหญ่ท่านกำนันบรรพตบอกเสนานะครับที่จัดมวยดีๆแบบนี้แล้วก็ฝ่ายการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะนะครับทีมงานของ ท่านท่านสนามมวย
แม่ ดูครับ เหมือน ดูครับช่วงท้ายยกสี่นะครับ
นะครับเห็นนะครับเป็นสีน้ำเงิน ลูกที่สูสีกันอยู่ เอกเข้าไปแล้วก็จับไม่ได้ว่าไง แทงเข้าไปเราฉอกเข้าไปยังอยู่กับแม่
ดู
ยังวนเวียนวนเวียนไปอยู่ครับยังอยู่ที่ดูนี้ของผู้ตัดสิน
กองรัวครับ
ยังติดเต้นแรงกันกันอ้าวมีการชนชนกันอยู่นะครับก็ อยู่ที่ผู้นี้ผู้ตัดสินครับ ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองคนนะครับนะครับน้ำใจนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ และผู้ตัดสินยกให้ฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้ชนะ นะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับจากสิทธิ์กำนันจรัญเบี้ยกระโทกครับเอาชนะไปได้